สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้เข้ามาเสริมทัพอีก2คันครับผมกับรถดำสวยๆของเราครับ โอ้ เอา อาเต้มันดันไปเรื่อยเต้นะ ก็ไปด่าแซงอะไรเอเต้เลี้ยซื้อ ไม่เวลาเราเอาไม้ลงก็ต้องเอา ไม้ลงแล้วก็ต้องเอาดินโยนทับอย่างนี้นะ
นี่ก็ไอ้เบี้ยก็ ดันทับเลย
ดันทับไม่ได้มันจะไปตามน้ำลูกพี่เมื่อวานไม่ได้โอ้ยไม่ได้ฟังบ่
ไอ้ที่ว่าอยู่ข้างล่างนั่นอยู่แล้วเพราะว่ามันมีก้อนใหญ่มากก็เอา
เทไปแซงไปเลยแซงปั๊บให้ เอาดินตักโยนทับโยนทับนะแล้วมันไม่อยู่เรามันจะไปเรื่อยๆไง อ้าวมาแล้วติดเลยครับคันนี้ มาเจอดินแฉะแน่นอนเลยนี่ โอ้คันสวยๆครับ คันนี้ เคยมาร่วมทีมเราครับ ทีมงานเมืองลิงครับ วันนี้น่าจะได้ถึงกลางแม่น้ำแน่นอนครับถึงกลางคลอง น่าจะได้ครับวันนี้ ไอจีนใจบัวนะเต้เอาให้ตรงนี้เลยให้ตรงนี้เลย เอาตรงนี้เลย นี่ดินแฉะไหมนี่ ดินแฉะอย่าเอามันมา
มา2-3 เที่ยวแล้ว ไปกลางเดียว
ดินแฉะครับเรียบร้อยกันเตะ ทีนี้ถ้าไม้มาเนี่ยโยนปั๊บเอาไม่กลัวขุดถมเลย ถมตรงไม้น่ะถ้างั้นมันจะไม่ได้หรอก นั่นแหละถ้าไม้ลงมาเนี่ยที่ต้นไม้อยู่แล้วพอมันชนฝั่งนู้นเนาะแต่ว่าไม้เราเอามาทับปั๊บก็ โยนหินลงไปโยนดินลงไปเลย โอ้อาจารย์นุอย่าทำเสียวครับ โอ้ ให้ขับรถขุดขับรถ ดำไม่ดีไม่ชอบอยากขับรถขุดครับ มาถอยไปเลยพี่ถอย เรามาดูผลงานของเราครับเนาะ ช่วงเช้า โอ้นี่ฮะ ขยับมาถึงเกือบแล้วครับ เกือบกลางแล้วครับกลางแม่น้ำแล้ว มาดูคันนี้ครับคันแรง คันแรงของเรา ขยับถอยมาเรื่อยๆครับ หน้างานของเราวันนี้ครับมาตรงเลยพี่ ไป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  ยาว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  โอ้โอ้โอ้ได้ได้ได้ยุบยุบพอ อ้าว ยุบครับ ไม่เป็นไรแค่นี้ขึ้นได้สบายครับ โอ้โห มันต้องหาดินใส่อีกที่ช่วยกันทางนู้นหน่อยจะได้เร็วเนาะ
ครับ
มันขนสองที่ลงสองที่อ่ะ เอาลงเลยไหมล่ะ เอาลงสองที่เลยอ่ะจะได้ไม่ต้องติดโอ้มันต้องติดมันเดียวติดที่เลี้ยวมันเดิมเนาะ ที่ขุดมันขุดทันอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าที่เทไปทัน นี่มีไม้ไหม
นี่ครับ
เต้
โอ้มันอยู่นี่
บอก มันไม่ได้ไหลไปใช่ไหม
ครับ
มันสักกันนี่เหรอเนาะ อันนี้มันชนแล้วนะเลิกไปแล้วเนาะ
น่าจะเลิกไปแล้วครับ
เออ วันนี้น่าจะได้ครึ่งหรือมั้งสูสีเนี่ย
ลงไป2-3 ต้นแล้วเนี่ย
เออ มันต้องดันไปเรื่อยๆ มันจะดินแฉะบอก
เช้าดินแฉะ
เออไม่เอาแล้วไม่ต้องเอาแล้วไงเอาเท่าที่ได้เอาที่ได้เลย
จะโดนอะไรดินมันแน่นดีอยู่
ใช่ไหม
ครับพอน้ำมันออกมาทีนี้มันเริ่มแฉะทีนี้มัน
อ๋อ
กลายเป็นฟรี
เออเฮ้ยมันจะฟรีรถเนาะ วันนี้ครับ มีข่าวว่าฝนจะมานะเว้ย
ไม่มา
<laughs> เออมาดีแล้วไม่อยากให้มาหรอก เอาพี่เลิศเหรอ
ยังไม่มาเลย
ให้ไปนู่นเลยมั้ง
ให้ไปนู่นก็ได้
เนาะให้ไปบรรจวดเลยเพราะบรรจวดเอาพี่เลิศพี่จงไปก็ได้หรอก หน่วยกล้าตายไปอยู่นั่นก่อน เพราะเราทำอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
ไปมันมีคู่อยู่มันมีรถหลานอยู่นั่นแหละคันหนึ่ง
อยู่ไหน
อยู่บ้าน
อ๋อเออ พออยู่มันไม่โคหลายคันเราสามคันอย่างเงี้ยเราไปอัด เลยแยกกันที่ขุดเลย ช่วงฝนไม่ฝนอย่างเงี้ยมันน่าจะมีโอกาสหน่อย โอ้คันนี้ครับรถสวยๆ แรงๆ คนขับวัยรุ่น มีติดสติ๊กเกอร์ครับอามันเมียนสมองเนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับ ตามภาษาเขมรนะ แปลว่าคนไม่มีสมองครับ น่าจะเป็นคำประชดประชันหรือเปล่าครับคันนี้ ดำแรงๆ ลูกพี่อย่าดันนาน ถอยไปถอยไป อ้าว ติดรูนะพี่ ไป ไปไปไปทีมงานพีระคาบล็อกครับคันสวยๆครับ โอ้ ไปไปไป โบกหน่อยครับเดี๋ยว ไปลงคลอง เอาเลยขึ้นเลยหน่อย อย่าแรงจนถึงลงคลองนะครับต้องระวังด้วยครับ ทีมงานวัยรุ่นครับรถหล่อๆ เอ้ย เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวบ้านกรวดครับ แรงอย่างนี้ชอบครับเนาะจะไปหากินแถวโทนหนึ่งครับ บ้านกรวดเนาะ โอ้โหคันนี้มาแบบที่ว่า ไม่ฟังเสียงฟ้าเสียงฝนเลยครับมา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  มามา เอาลงเอาลงแล้วเอาลงมาแล้วมา ติดคิวหน่อยครับ นี่ครับต้องใช้รถ ดันไปเรื่อยๆครับเพื่อความปลอดภัย เนาะ มันจะได้แน่นนะครับ เดี๋ยวคล่องแหละ ดีนะครับฝนยังไม่ตกครับฝนยังไม่มาพายุยังไม่เข้าแต่ดูข่าวช่วงเช้าว่าพายุจะมานี่ครับต้องเร่งครับวันนี้เอาให้เยอะที่สุดครับ เอาให้เร็วที่สุด ไปแล้วครับมา เพราะเราไม่ได้ทำใหญ่มากครับถ้าใหญ่มากมันจะหาดินไม่ได้ครับแค่นี้ก็ ถือว่าโชคดีสุดๆแล้วครับได้ดินอยู่ข้างๆตรงนี้ครับขุดมาขนมาถมตรงนี้พอสมควร ถือว่าน่าจะได้บล็อกตัวนี้ได้ตัวหนึ่ง มาจวบอ้าว ไอ้ตามันขุดง่ายแล้วมันอยู่ข้างบนแล้วเมื่อกี้มันขุดยากมันอยู่ข้างบนแล้วแป๊บเดียว โอ้มีแต่รถแรงๆรถรอ อยู่นู่นเขาเริ่มเปิดแล้วแหละเปิดหน้างานแล้วเรารถไฟก็อัดออกอัดออกเลย พอมาเจอให้เปิดดินแข็ง แล้วก็ปูทางวันเดียวแหละนั่นแหละ ของเขาวิ่งกัน4 คัน 10 ล้ออุตลุดอยู่นั่นแหละตุบตับตุบตับตัวข้างเรา ของเรารถต้องเอาไปหลายๆคันถ้า6 ล้อเพราะว่าผมว่ามันไม่ต้องเกะ นั่นหรอก
มีแต่10 ล้อ
ไม่10 ล้อ นี่ฮะเริ่มคล่องแล้วครับทีมงานพวกเรา วันนี้รถดำอยู่นี่4 คันครับ จะเร่งครับเพราะว่าบรรยากาศมัน ไม่ค่อยเอื้ออำนวยแล้วอ่ะ ให้ได้เยอะที่สุดเลยครับ คันหล่อๆคันสวยๆคันแรงๆ ขยี้กันไปครับ อ่ะไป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 ได้ได้ได้ไอ้ยะไอ้ยะ อ่ะ เอาต้นไม้ลงแล้วเอาไม้ลงต้อง ถมให้ถูกที่นะครับ โอ้โอ้โอ้ อย่าดันเยอะครับ มันจะพังรถเรา นี่ฮะ เราใช้คูโบต้ายู5ครับ โอ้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  อย่าเสี่ยงครับมันเสียวครับผม นี่ฮะ มา อันนี้ อาจารย์แดกครับเนาะ หนุ่มเมืองลิงครับ หล่อๆสวยๆช่วงเลยไอ้หนูตอนนี้เร่งเลย ฝนยังไม่มาดินยังแห้งอยู่รุยเลยครับ ถ้าฝนมาแล้ว ไม่ได้ทำครับช่วงนี้ ต้องเร่งกันเต็มที่ครับ อันนี้อาจารย์ตะเจอของดีแน่นอน ทีมงานรถดำมาเยอะแล้ว ไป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  ลุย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 ทีมงานลุยลุยลุยอ้าว ไปขึ้นเลย อย่าเสี่ยง อย่าเสี่ยงครับอย่าเสี่ยงครับติดก็ลำบากติดก็ยาก ไป โอ้โหเลี่ยมเลยครับท่าน สวยจริงๆครับ ไป อัดต่อ เจ้าคูโบต้าไม่ได้หยุดได้หย่อนนะครับอัดอย่างเดียว ถ้าไม่อัดนี่ถ้าไม่ดันนี่ไม่มีที่เทเนาะ ต้องดันตลอดเวลา ไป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  ตรงนี้น้ำลึกพอสมควรครับแล้วก็ เราทำงานก็ถือว่า ยากเนาะ แต่มาช่วงดีที่ว่าเมื่อวานเรามาเริ่มงานกันแต่ฝนไม่ตกเนาะเราเมื่อวานก็สุกหกนิดนึงแต่วันนี้ครับถ้าไม่ตกทั้งวันก็น่าจะได้เยอะพอสมควรนะครับวันนี้ น่าจะได้ ปริมาณงานที่โอเคพอสมควร มา มา ทีมงาน โอ้เอาตรงนี้เราถอยได้แล้วเริ่มลุยแล้วเริ่มใกล้แล้ว เลย อย่าเอียงเยอะครับอย่าไป อะไรให้ปลอดภัยก่อนนี่คันนี้ครับ ลุยไปเรื่อยๆครับว้าสุดยอดครับ คันนี้ครับถอยได้ลึกกว่า ถอยได้ยาวกว่าครับเนาะจังหวะรถเข้าพอดีพอดี ถ้าเราไปขยักขย่อนนี่มันไปเข้าไม่ถึงครับมันเข้าไปแล้วมันจะติด มันก็ไม่มีแรงไปต่อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับกับหน้างานการขุด ถมห้วยครับ อันนี้นี่อะไร อ๋อมันไหลไป ฟองน้ำนึกว่าแต่คนลุยลงไปเอ๊ะไม่ลงไปดูบ้าง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ